แม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานในพิธีส่งมอบฝายชะลอน้ำห้วยคลองเค็มในจังหวัดบึงกาฬค่ะ ที่บ้านนาขาม ตำบลศรีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ พลโทสวราชแสงผล แม่ทัพภาคที่สอง เป็นประธานในพิธีมอบฝายชะลอน้ำห้วยคลองเค็ม โดยมีพลตรีนรทิพย์โพยนอก ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สาม พันเอกจักรพงษ์โพนาแค ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม ส่วนราชการผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ สืบเนื่องจากในพื้นที่ตำบลสีชมพูและตำบลหนองเลิง เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โดยในห้วงฤดูแล้งจะเกิดฝนทิ้งช่วงและฝนตกน้อย ซึ่งก็ก่อให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับทำการเกษตร ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ จึงได้มากราบหลวงปู่ปรีดา ฉันทกโร หรือว่าหลวงปู่ทุย ขอให้ทางวัดได้ทำการเจาะน้ำบาดาลให้ เพื่อที่ประชาชนจะได้ใช้ประโยชน์ในห้วงฤดูแล้ง โดยหลวงปู่ได้เล็งเห็นว่าการสร้างฝายชะลอน้ำจะได้ประโยชน์ทั้งกับประชาชนในพื้นที่ สัตว์น้ำและสิ่งมีชีวิตต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อมบริเวณใกล้เคียง และเป็นการเพิ่มระบบนิเวศทางธรรมชาติให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น จึงได้หารือร่วมกับส่วนราชการ ทหารและผู้นำชุมชน ในการสร้างฝายชะลอน้ำแห่งนี้ โดยขอรับการสนับสนุนกำลังพลและยุทโธปกรณ์จากกองทัพภาคที่สอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและส่วนราชการในพื้นที่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้ง กักเก็บน้ำไว้เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับใช้อุปโภคบริโภค อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในเขตชุมชน และเพื่อใช้ในการเกษตรกรรม จากการจัดพิธีมอบฝายชะลอน้ำในครั้งนี้ค่ะ ทำให้ผู้เข้าร่วมพิธีมีความรู้สึกปลาบปลื้มใจ และมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก ที่หลวงปู่ทุย หน่วยทหารและส่วนราชการ ได้ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำห้วยคลองเค็ม ให้กับประชาชนได้ใช้ประโยชน์ต่อไป